หนูแค่คิดว่าการศัลยกรรมปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วมันคือการเสริมสวยการพัฒนาความมั่นใจของตัวเองไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายลองถามตัวเราเองก่อนว่าเราอยากได้แค่ไหนประมาณไหนพอแค่ไหนไม่ต้องไปฟังคนอื่นว่าแบบนั้นสวยกว่าแบบเดิมดีกว่าหรือโด่งกว่านี้ดีกว่าหรือว่าถ้าหน้าเรียวกว่านี้หน้าอกใหญ่เล็กนู่นนี่นั่นกว่านี้ดีกว่าเอาแค่ความพอใจของเราเราพอใจอยากเห็นเราเป็นแบบไหนเท่าที่คุณแบบพอใจว่าคุณอยากจะมีแค่นี้แหละคุณก็จะรู้สึกว่าคุณสวยในทุกๆวัน
คนทำศัลยกรรมส่วนใหญ่ก็เพื่ออยากสวยอยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองหนูเห็นด้วยไหมกับคำนี้
เห็นด้วยนะคะหนูแค่คิดว่าการศัลยกรรมปัจจุบันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วมันคือการเสริมสวยการพัฒนาความมั่นใจของตัวเองไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างหนึ่งที่แบบจำเป็นแล้วก็เรียกได้ว่ามันมีผลต่อชีวิตของคนที่ทำอะค่ะมากๆเพราะไม่งั้นเขาจะอยากมาเจ็บตัวกันเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางคนแบบทำแล้วมีความมั่นใจขึ้นมีความสุขขึ้นชีวิตดีขึ้นมันก็เป็นสิ่งดีที่แบบก็ทำก็ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช่การเบียดเบียนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมาก
บางคนน่ะเขาก็ทำเพราะว่าโดนบูลลี่อะไรเงี้ยส่วนตัวหนูเคยโดนบูลลี่
ๆบูลลี่ เคยโดนบูลลี่เรื่องจมูกอย่างเดียวค่ะว่าแบบเด็กๆพวกพี่ๆญาติพี่น้องก็จะเรียกน้องแหมบน้องแหมบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เคยโดนแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นใช่ค่ะแต่ว่าอย่างว่าพอโตมาก็อยากสวยอยากจะแบบ ถ้ามีมันก็ดีกว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบหนูทำจมูกใช่ค่ะ5-6 ปีได้แล้วค่ะอันนี้นานนานโอ้มีน่าจะมี6-7 ปีได้เลยค่ะ
พอทำแล้วมันมั่นใจขึ้น
ใช่ ทำแล้วมั่นใจขึ้นมากค่ะมากมากเลยแหละค่ะแล้วก็รวมกับดัดฟันด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้แบบมันเหมือนโครงหน้ามันชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องโหงวเฮ้งอะมีด้วยเหรอ
มีด้วยค่ะแต่ว่าหนูจะไม่ได้ fix ไม่ได้เคร่งไปเรื่องโหงวเฮ้งขนาดนั้นเพราะว่าเอาจริงๆหนูคิดว่าหนูเป็นคนที่มีเนื้อจมูกน้อยหนูคิดว่าแค่การมีขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าไม่มีอยู่แล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
ซึ่งยุคนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ค่ะ
ทำศัลยกรรม
ใช่ค่ะ
ถ้าใครที่แบบอยากจะทำแต่ยังกล้าๆกลัวๆหรือกลัวคำติฉินว่าคนนี้ไปทำมาอะไรหนูจะพูดแนะนำเขายังไงว่า
ค่ะก็บางคนมันแล้วแต่คนจริงๆค่ะว่าแล้วแต่หมอแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงตอนนั้นด้วยว่าเราไปทำแล้วบางคนทำแล้วอาจจะแบบ <tsk> ดูแย่ลงหรือไม่สวยไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ซึ่งมันก็สามารถแก้ได้แต่ว่าอยากให้ระวังแล้วก็อยากให้ศึกษากันให้ดีก่อนที่จะทำอะไรเพราะว่าอย่างน้อยถึงมันจะเป็นตอนนี้มันมีเยอะมากมีหลายหมอมีหลายที่มากๆแล้วก็มีหลายส่วนมากๆที่สามารถทำศัลยกรรมได้ก็อยากให้ศึกษาแล้วก็เป็นsafe first อะค่ะเอาความปลอดภัยมาก่อน อยากให้ศึกษาดีๆแล้วก็ไปทำแล้วก็ลองดูลองถามตัวเราเองก่อนว่าเราอยากได้แค่ไหนประมาณไหนพอแค่ไหนไม่ต้องไปฟังคนอื่นว่าแบบนั้นสวยกว่าแบบเดิมดีกว่าหรือโด่งกว่านี้ดีกว่าหรือว่าถ้าหน้าเรียวกว่านี้หน้าอกใหญ่เล็กนู่นนี่นั่นกว่านี้ดีกว่าเอาแค่ความพอใจของเราเราพอใจอยากเห็นเราเป็นแบบไหนเราไม่ต้องไปเป็นเหมือนคนอื่นเอาแค่ที่เราพอใจ คุณก็จะสวยแล้วคุณเห็นคุณตัวเองทุกวัน เท่าที่คุณแบบพอใจว่าคุณอยากจะมีแค่นี้แหละคุณก็จะรู้สึกว่าคุณสวยในทุกๆวันค่ะ